สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ หลังจากที่พระเยซูได้เสร็จสิ้นการสอน ที่เป็นอุปมาแล้วครับ ท่านมาระโกก็ได้รวบรวม เรื่องราวเกี่ยวกับการอัศจรรย์ต่างๆของพระเยซูครับ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าพระเยซูทรงมีสิทธิอำนาจ เหนือ ทุกสิ่งที่ทำให้เกิดความกลัวของมนุษย์ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การกลัวปัญหาที่จะนำไปสู่ความตายครับ พระเยซูกำลังเตรียมสาวกของพระองค์ ให้ กระทำพันธกิจ ข้ามไปสู่คนต่างชาติด้วยครับ พระองค์ตรัสกับพวกสาวกว่า ให้พวกเราข้ามไปอีกฟากโน้นเถิด ถ้าเราจะข้ามทะเลสาบกาลิลีไปอีกฟากหนึ่งครับ โดยเฉพาะฟากตะวันออก ก็จะเป็นดินแดนของคนต่างชาติครับ ไม่ใช่ดินแดนของชาวอิสราเอลครับเช่นเขตแดนเมืองเกราซา เมืองที่มีการเลี้ยงสุกรหรือเมืองที่มีการเลี้ยงหมูครับ ซึ่งคนยิว ก็ไม่เลี้ยงหมูแน่นอนครับ ต้องเป็นคนต่างชาติเท่านั้นที่เลี้ยงสุกรหรือเลี้ยงหมูครับ ท่านมาระโกพยายามที่จะ สื่อให้เห็นว่าคริสตจักร ของพระองค์ในอนาคตนั้น จะต้องกระทำพันธกิจ ขยายเป็นวงกว้างครับ ไม่ได้กระทำเฉพาะคนอิสราเอล แต่ก็จะขยายไปสู่ดินแดนของบรรดาประชาชาติครับ เมื่อลาประชาชนแล้ว เขาจึงเชิญพระองค์เสด็จขึ้นในเรือ ที่พระองค์ทรงประทับอยู่นั้น และมีเรืออื่นๆอีกหลายลำครับ ที่ติดตามพระองค์ไปด้วย ฉะนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้มีเรือลำเดียวครับ เหมือนที่เราดูในรูปมีเรือลำเดียวพระเยซูกับสาวก แต่ก็มีเรือหลายลำ และก็มีสาวกหลายคนด้วยครับ ทะเลสาบกาลิลี สามารถเกิดพายุใหญ่ได้โดยไม่มีการคาดล่วงหน้าครับ แน่นอนครับ สมัยนั้นไม่มีการพยากรณ์อากาศเหมือนสมัยนี้ ชาวประมงแถบกาลิลีก็คุ้นเคยกับพายุลมพายุเป็นอย่างดีทีเดียวครับ แต่พายุครั้งนี้ทำให้ชาวประมง ถึงกับมีความหวาดกลัว นั่นแสดงว่าพายุครั้งนี้เป็นพายุที่ใหญ่พอสมควรครับ พวกเขามาปลุกพระองค์แล้วก็บอกว่า พระอาจารย์ พระองค์ไม่ทรงเป็นห่วงพวกเราเลยหรือที่พวกเรากำลังจะตาย พวกเรากำลังจะพินาศ เป็นครั้งแรกที่ท่านมาระโกได้บันทึกว่า พวกสาวกเรียกพระเยซูว่าพระอาจารย์ เพราะว่าก่อนหน้านี้พระองค์สอนพวกเขา เป็นคำอุปมาครับ วันนี้พระอาจารย์ของพวกเขา กำลังจะสอนบทเรียน และประสบการณ์ชีวิตที่สำคัญบทหนึ่งให้กับพวกเขาครับ คำว่าพระองค์ไม่ทรงเป็นห่วงพวกเราที่กำลังจะตายหรือในพระคัมภีร์เดิมหลายครั้งที่ประชาชนอิสราเอล ได้ต่อว่าในเชิงตำหนิพระยาเวห์ว่า พระองค์ไม่ได้ทรงเป็นห่วง ไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของพวกเขาครับ ยกตัวอย่างในอพยพเมื่อฟาโรห์ ยกกองทัพเข้ามาใกล้ ชนชาติอิสราเอลก็เงยหน้าดู ชาวอียิปต์ก็ยกทัพตามมาพวกเขาก็หวาดกลัวยิ่งนักครับ แล้วก็ร้องทูลกับพระยาเวห์ว่า หลุมศพหลุมศพในอียิปต์ไม่มีหรือที่พระองค์ทรงนำพวกเราให้ถูกฆ่าตาย ที่ถิ่นทุรกันดาร ทำไมพระองค์จึงกระทำเช่นนี้กับพวกเราแล้วก็ในกันดารวิถีก็บอกว่าพวกเขาบ่นว่าทำไมพระยาเวห์ทรงนำเรา มาในแผ่นดินที่เราล้มตายด้วยคมดาบ ลูกเมียของเราต้องถูกปล้นออกไป เรากลับไปอียิปต์ดีกว่าไม่ใช่หรือคำพูดในเชิงกล่าวโทษว่าพระเจ้า ไม่ได้เป็นห่วงพวกเขา ได้มีความรู้สึก กับสาวกตอนนี้ด้วยครับ พระองค์ไม่ได้อธิษฐาน พระเยซูไม่ได้ถือศีลอดอาหารพระองค์เพียงแต่ตรัสกับพายุว่า จงสงบเงียบ ซึ่งเป็นศัพท์คำเดียวกับที่พระองค์พูดกับผีร้ายครับ ผีร้ายขัดขวางพันธกิจของพระเยซู คลื่นพายุเป็นอุปสรรค ขัดขวาง ในการที่พวกเขาจะข้ามเพื่อไปกระทำพันธกิจ กับคนต่างชาติครับพระเยซูตรัสกับอุปสรรคทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นผีร้ายหรือว่าพายุว่า จงหยุด จงเงียบ แล้วก็จงสงบครับ จิตใจที่กำลังปั่นป่วน เหมือนทะเลของพวกสาวก แต่คำตรัสของพระเยซูที่บอกว่า จงสงบเงียบแล้วก็ในพระคัมภีร์เดิม ทะเลก็เล็งถึงความโกลาหล ความปั่นป่วนและก็ความไม่สงบครับ คำตรัสของพระเยซู มีฤทธิ์อำนาจ เหนือผีร้าย เหนือธรรมชาติ เหนือโรคภัยไข้เจ็บ และก็เหนือปัญหาอุปสรรคต่างๆครับ คำว่าพายุใหญ่ ตรงกันข้ามกับ ความเงียบสงบของทะเลครับ ถ้าเราสังเกตในบทต่อไปครับท่านมาระโกได้บันทึกเรื่องราวของคนที่มีผีโสโครกเข้าสิง พฤติกรรมของเขาก็คือหักโซ่ตรวน แล้วก็ทำให้ตรวนหลุดออก ไม่มีใครที่จะมีกำลังที่จะทำให้เขาสงบลงได้ครับ เขาร้องคลั่งแล้วก็เอาหินเชือดเนื้อ ตัวเอง แล้วก็อาศัยอยู่ตามอุโมงค์อุโมงค์ฝังศพ แต่เมื่อ ชายผีสิงคนนี้มาพบพระเยซู ความโกลาหลในชีวิตของเขา ท่านมาระโกบอกว่าพวกเขามาหาพระเยซูและก็เห็นคนที่เคยถูกผีทั้งกองเข้าสิง นุ่งห่มผ้า มีสติสัมปชัญญะนั่งสงบอยู่ที่นั่นครับจากความสับสนความว้าวุ่น กลายเป็นความสงบเงียบ และก็สันติสุขครับเมื่ออันตรายผ่านพ้นไป พระเยซูก็ตำหนิเหล่าสาวกของพระองค์ว่า ทำไมพวกเจ้ากลัว พวกเจ้าไม่มีความเชื่อหรือ พวกเขาก็เกรงกลัวอย่างยิ่งครับ พูดกันว่า คนนี้เป็นใครกันหนอ ขนาดลมกับทะเลก็ยังเชื่อฟังท่านคนนี้เป็นผู้ใดหนอ เป็นหัวข้อเรื่องของมาระโกตลอดทั้งเล่มเลยทีเดียวครับ คนในยุคปัจจุบันนี้หลายคนก็ยังตั้งคำถามว่า คนนี้เป็นใครหนอ ถึงมีสาวกมากมายทุกชาติทุกภาษาทั่วโลก ท่านมาระโกได้เขียนพระกิตติคุณถึงคริสตจักรในศตวรรษที่หนึ่งครับ ในขณะที่พวกเขากำลังเผชิญการข่มเหงอย่างหนักครับ คริสตจักรยุคแรกตอนนั้นเปรียบเหมือนเรือลำน้อยครับที่กำลังเผชิญลมพายุ ลมพายุแห่งการข่มเหงอย่างหนักครับ เรือที่กำลังพาพวกสาวกกับพระเยซูออกไปเพื่อกระทำภารกิจ ก็เผชิญกับอุปสรรคปัญหาอย่างรุนแรงครับ ในขณะที่พระเยซูหลับอยู่ในเรือ พวกเขาก็ตำหนิพระองค์ว่า พระองค์ไม่ห่วงใยพวกเขา แต่พระองค์ก็ทรงตำหนิพวกเขาว่า พวกเขาขาดความเชื่อคริสตจักรยุคแรกกำลังเผชิญคลื่นยักษ์แห่งการข่มเหงของอาณาจักรโรม จนบางครั้งบางทีพวกเขารู้สึกว่าพระเจ้าไม่ได้เป็นห่วงพวกเขาแล้ว พระองค์อยู่ในเรือก็จริง แต่พระองค์ก็กำลังหลับอยู่ ในพระกิตติคุณหนุนใจและก็ยืนยันถึงสิทธิอำนาจ ที่พวกสาวกได้รับจากพระเยซูครับ เมื่อเราเผชิญปัญหาวิกฤต อุปสรรคต่างๆ ให้เรานึกถึงเสมอว่าพระเจ้าอยู่กับเรา และก็พระองค์ทรงห่วงใยเราครับทำไมเจ้ากลัว พวกเจ้าไม่มีความเชื่อหรือ พระเยซูทรงลุกขึ้นแล้วก็ห้ามลม และก็ตรัสกับทะเลว่าจงสงบเงียบ แล้วลมก็สงบ พายุก็เงียบสนิทครับ สิ่งเดียวเท่านั้นที่เราควรเกรงกลัว ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่อุปสรรค ไม่ใช่พายุ แต่เป็นพระเจ้าครับ แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขา เงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ เมื่อเราไม่กลัว นั่นก็คือเวลาที่ศัตรูกำลังเริ่มกลัวเราครับ พบกันอีกในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ